ทองไทยเปิดตลาดบวกแรง หนึ่งร้อย บาทหลัง gold spot กลับมาปิดเพิ่มขึ้น สาม ดอลลาร์ สัปดาห์หน้ารอดูตัวเลข ซี พี ไอ ก่อนประชุม FOMC สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ go around dot com G O L D A R O U N D วันนี้ศุกร์ที่ แปด กันยายนแล้วนะครับ เราไปดูราคาทองคำไทยเช้านี้กันเลยนะครับ เพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อย บาท สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อย บาท คำนวณจากค่าเงินบาทที่ สามสิบห้าจุดห้าหก บาทต่อดอลลาร์นะครับ แม้ว่าเช้านี้เงินบาทจะแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่อ่อนค่าต่อเนื่องมาหลายวัน เนื่องจากว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเริ่มพักฐานนะครับ หลังจากที่แข็งค่ามาต่อเนื่อง แต่ราคาทองคำไทยก็ปรับเพิ่มขึ้นมามากถึง หนึ่งร้อย บาท เพราะว่าตัวราคา gold spot เมื่อคืนนี้ปิดตลาดในแดนบวกนะครับ หลังจากที่ได้ลดลงมาห้าวันต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ส่วนวันนี้คาดว่าเงินบาทก็จะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุดหกห้า บาทต่อดอลลาร์ โดย เอส ซี ที Gold มองว่าแม้ว่าตัวเลขผู้ขอยื่นรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาจะออกมาดีกว่าที่คาด กดดันให้ราคา gold spot ลดลง แต่ก็เป็นเพียงระยะสั้นเท่านั้น เหมือนภาพรวมจะมีแรงก็มาพยุงตลาดนะครับ ทำให้ราคาทองคำไทยทรงตัวที่ระดับโซนกรอบแคบ จะลงก็ลงไม่เยอะจะขึ้นก็ขึ้นไม่ไหววันนี้ไม่ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับ มองการเทรดระยะสั้นโซนที่น่าสนใจอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถึง สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เราดูราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็ได้กลับมาปิดตลาดในแดนบวกนะครับ หลังลงมาต่อเนื่อง ห้า วันเลย แต่ว่าก็บวกมาแค่ สาม ดอลลาร์เท่านั้น โดยราคาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์ก่อนจะลงมาปิดตลาดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ แรงซื้อยังคงน้อยอยู่นะครับ รอดูว่าวันนี้จะ rebound ขึ้นไปต่อหรือเปล่านะครับ ทั้งนี้ดอลลาร์ก็ได้รับแรงหนุนจากตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์สหรัฐเมื่อที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะครับ ลดลงไป หนึ่งหมื่นสามพัน ราย เหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน รายต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือน หรือว่านับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้นักลงทุนจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าดัชนี ซี พี ไอ ประจำเดือนสิงหาคมของสหรัฐที่จะเปิดเผยในวันพุธที่ สิบสาม กันยายนนี้เพื่อประเมินทิศทางดอกเบี้ยก่อนที่ทางเฟดจะมีการประชุมนโยบายการเงินในวันที่ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ กันยายนที่จะถึงนี้ ส่วนคืนนี้สหรัฐไม่มีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญนะครับ มีแต่แค่การแถลงของประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกเท่านั้นก็ถือว่าสำคัญทีเดียวก็ต้องมาดูว่ายังจะออกมาหนุนให้เฟดเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่ออีกหรือเปล่า เพราะจะกดดันราคาทองก็ให้ร่วงลงต่ำลงไปอีกนะครับ เราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศ วาย แอล จี มองว่าแม้ราคาทองคำจะสามารถกลับมาปิดตลาดในแดนบวกได้ แต่การฟื้นตัวก็อยู่ในกรอบจำกัดนะครับ แนะนำเปิดสถานะขายทำกำไรระยะสั้น หากราคาไม่สามารถยืนเหนือแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ แล้วก็รอปิดสถานะขายนะครับ หากราคาปรับตัวลงไม่หลุดแนวรับโซน หนึ่งพันเเก้าร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์แล้วก็ตัดขาดทุนหากราคาผ่านแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ขึ้นไปได้ด้านอินเตอร์โกมองว่าราคาทองคำขึ้นมาต่อเนื่องมาแตะที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ บาทหลังตัวเลขภาคแรงงานสหรัฐออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ส่งผลให้นักทุนวิตกกังวลว่าเฟดจะตึงอัตราดอกเบี้ยต่อไปจนทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นทางนี้อินเตอร์โกให้กรอบแนวรับราคาทองคำไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หรือว่า สามหมื่นสองพันสามร้อย บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หรือ สามหมื่นสองพันหกร้อย บาทขณะที่ฮั่วเซ่งเฮงคาดทองคำจะเคลื่อนไหว sideway นะครับขณะที่ปัจจัยพื้นฐานก็ยังไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามากระทบนะครับโดยทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ปิดท้ายที่ จี แคป Gold รอซื้อที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับให้แนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า มีจุด stop loss ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับช่วงนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหว sideway down นะครับบางวันก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบแต่เมื่อคืนนี้แม้ว่าราคาจะกลับมาปิดในแดนบวกได้แต่ก็ขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับต้องรอดูว่าเป็นการขึ้นมาเพื่ออ่าคลาย indicator หรือเปล่านะครับก่อนที่อาจจะปรับลงต่อในวันนี้เพราะว่าประเด็นสำคัญรอฟังเลยครับการให้สัมภาษณ์ของประธานเฟดซานฟรานซิสโกถ้าออกมาหนุนให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยต่อคาดว่าจะกดดันราคาทองคำลงไปอีกนะครับอย่างที่หลายๆคนบอกนะครับไปรอกันดูที่แนวละพันเก้านะครับว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันเดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะพูดคุยกับทางผู้บริหารของบริษัทค้าทองหรือว่านักวิเคราะห์นะครับมาดูมุมมองการลงทุนภาพรวมในสัปดาห์นี้นะครับว่ามองว่าเป็นยังไงแล้วก็จะส่งผลต่อสัปดาห์หน้าก่อนที่จะไปถึงประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงปลายเดือนอย่างไรบ้างนะครับก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่เมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัดบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัทชายนิ่งโกล bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลจิวเวลรี่จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกล จำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดนอกจากนั้นก็ขอรบกวนนะครับเพื่อนๆด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจทางเว็บไซต์ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ